สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย สวัสดีค่ะ นำพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งบรรยากาศแห่งความอบอุ่นนะคะพี่น้อง ลูกฉัน ลูกเธอ ลูกเรา มันเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งเด้อ กฐินสิน้อยสิเว้าให้ฟัง อันนี้แม่ก็ปูสาดไว้แล้วเด้อค่ะ เพราะว่ามื้อนี้นัดลูกกันมาเนาะ อันนี้อุปกรณ์กฐินก็ต้องมาประกอบ ตอนนี้ยังบ่ได้ประกอบจ้า อันน้ำส้มน้ำหวานก็เตรียมไว้แล้วค่ะ แม่ก็นั่งถ่า อันนี้ก็มาเบิ่งอันปีโป้ซื้อมาฝากหลาน น้องเพ่งพินกับน้องนิชานะคะ แล้วก็นี่แม่เตรียมเป็นของฝากไว้ให้ขากลับเนาะค่ะเนาะ อันในครัวนี่ก็อันของกำลังพร้อมเด้อค่ะ น้องนี่เป็นลูกอันพ่อน้ากฐิน เป็นลูกเธอนะคะ กับอันน้องไผ่เด้อนี่ อันนั้นน้องสาวกับน้องไผ่นะคะ พี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ซื้อมานะคะ ปลากับหมูค่ะ หมูย่างนะคะ กับกุ้งนะคะ พี่น้อง น้องก็เป็นอาหาร ส่วนกฐินก็เป็นเครื่องดื่มเนาะค่ะพี่น้อง อันออกกันผู้ละ 1,500 เด้อจ้า มื้อนี้ก็เพื่อความสุขของแม่ของพ่อนะคะ เฮาสิมามีความสุขกันค่ะ ก็เฮ็ดแนวกินสู่กันกินค่ะพี่น้อง ผู้ละไม้ละมือ อ้าว ข้อยก็มาประกอบเตาอบ เตาอบนี่น้องเอามาค่ะ ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ กฐินก็เป็นช่างแหน่นิดนึงละ พู้นเฮ็ดแล้วเบิดละ พู้น พร้อมที่จะย่างแล้วเด้อ บาดนี้ไผก็ได้ อันนี้น้องไผ่ก็เตรียมเครื่องไว้ให้กฐินยำปลากับอันชุบแป้งไว้ กุ้งก็สุกแล้วพี่น้อง หอมห่วยๆ ยังว่า อันนี้น้องก็ล้างหม้อล้างแหก อันนี้อันเป็นน้ำจิ้มปลาพี่น้อง กฐินก็เป็นอันคนยำบาดนี้ ชอบยำ ยำไปเต้นไป อันนั้นก็น้องชายค่ะ น้องชายน่ะเป็นลูกเรา เป็นลูกแม่กับพ่อเพิ่นมาได้กันใหม่ค่ะพี่น้อง ส่วนกฐินเนี่ยเป็นลูกอันฉัน คือเป็นลูกยายหนอมเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็น้องไผ่อีกคนนึงค่ะ อันนี้น้องไผ่ก็กำลังนั่งถ่าเตาอบ อันกฐินน้อยก็ตักกุ้ง อันเสิร์ฟเนาะค่ะเนาะ อ้าว เป็นยายๆ กันไป อ้าว ผู้นี้เฮ็ดหน้าที่นี่ ผู้เฮ็ดอันนี้ อันนี้ พี่น้อง คอหมูย่างกำลังหอมห่วยๆ เด้ น้องไผ่ก็ซอยก็อันนั้น อันนั้นว่าซั่น พยาบาลก็เป็นมือกล้องค่ะ ช่วงนี้ ก็เป็นมือกล้อง บ่ทันได้พร้อมนะ ทีนี้อาหารของเราก็เริ่มใกล้สำเร็จแล้ว ใกล้ได้กินแล้วนะพี่น้อง อ้าว ยายหนอมก็ยิ้มแย้มแจ่มใส บาดนี้มีความสุขหลาย กฐินน้อย อันนี้ก็พยาบาล หลังจากที่เป็นมือกล้องแล้ว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยหมู่ก็มานั่ง บาดนี้ อันเตาอบย่างหมูย่างหยังก็เป็นหน้าที่ของน้อง เพราะว่าเพิ่นมักแคมปิ้งอะนะพี่น้อง ทีนี้ก็นั่งกันครบทีม บาดนี้นะ กฐินเนี่ยเป็นลูกยายหนอม พี่น้อง ลูกฉัน น้องนั่งเสื้อลายๆ นั่นเป็นลูกตาปีค่ะพี่น้อง เป็นลูกอันเธอ ส่วนน้องเสื้อชมพูนี่อ้วนๆ นี่ น้องจอยค่ะพี่น้อง เป็นลูกเรานะคะ ลูกของยายปีกับอันตาปีกับยายหนอมค่ะ บัดนี้กฐินก็พาน้องเฮ็ดพิธีเนาะค่ะเนาะ ไหว้พ่อไหว้แม่ค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลวันแม่ที่ผ่านมาเราไม่ได้มา เราก็มาวันนี้ค่ะพี่น้อง บัดนี้น้องปุ๋ยนั่นก็เกิดมื้อนี้พอดี ก็เลยเอามาให้พ่อเป่าเค้กให้นะคะ นี่บัดนี้เพิ่นก็มาแสดงความรักกับพ่อค่ะพี่น้อง อันเป็นปีแรกที่ได้มาเป่าเค้กกับพ่อ ก่อนหน้านั้นก็อยู่กับแม่เนาะค่ะ บัดแม่เพิ่นก็เสียแล้ว ก็เลยมีแต่พ่อค่ะ บัดนี้ ตามนี้เด้อ